What's good, everyone? สวัสดีครับวันนี้พี่พักจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง relative adverbs Relative adverbs นะครับก็คือ adverbs ที่ใช้ในอนุประโยคนะครับมีชื่อว่า adjective clause นะครับทำหน้าที่ขยายคำนามครับ ซึ่ง relative adverbs นะครับจะมีหลักๆนะครับ3ตัวด้วยกันนะครับก็คือ when where และคำว่า why โอเค มาดูวิธีการใช้กันครับ รูปแบบในการใช้ relative adverbs นะครับ ก็คือจะต้องมีประโยคหลักนะครับ แล้วก็ประโยคอนุประโยคนะครับผม หรือประโยคย่อย ประโยคขยาย ประโยครองนั่นเองครับ ซึ่งจะขึ้นต้นด้วย when where หรือ why นั่นเองครับสำหรับคำว่า when นะครับ จะใช้ขยายคำนามที่เกี่ยวข้องกับเวลาสำหรับคำว่า where จะใช้ขยายคำนามที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ และคำว่า why นะครับจะใช้ขยายสิ่งที่เป็นสาเหตุ ซึ่งในอนุประโยคนะครับคำว่า when เนี่ยแปลว่าเมื่อไม่ใช่เมื่อไหร่นะครับ where แปลว่าที่ที่นะครับไม่ใช่แปลว่าที่ไหนครับ และ why นะครับแปลว่าสาเหตุที่นะครับ แทนที่จะแปลว่าทำไมนั่นเองครับ โอเค ยกตัวอย่างประโยคหลักนะครับ That day was an amazing day. That day was an amazing day. ซึ่งแปลว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ดีมากๆ ทีนี้ครับเราจะใช้อนุประโยคนะครับ โดยใช้คำว่า when นะครับ เพราะว่า that day เนี่ยวันนั้นเนี่ยสามารถใช้ when มาขยายได้ครับ ซึ่งอนุประโยคของเรานะครับก็จะเป็น when we met when we met ซึ่งแปลว่าเมื่อตอนที่เราได้เจอกัน ดังนั้นนะครับเรามีประโยคหลักนะครับ แล้วก็อนุประโยคเรามาผสมกัน ก็จะกลายเป็น That day when we met was an amazing day. That day when we met was an amazing day. ซึ่งแปลว่านะครับวันนั้นเมื่อตอนที่เราได้พบเจอกันเป็นวันที่ดีมากๆ โอเค มาดูประโยคครับ ประโยคหลัก Bangkok has a lot of traffic. Bangkok has a lot of traffic. ซึ่งแปลว่ากรุงเทพมีรถติดเยอะมากนะครับผม ทีนี้ครับเราจะใช้คำว่า where นะครับมาขยาย Bangkok เพราะว่า Bangkok เป็นสถานที่ครับ ซึ่งเราจะใช้อนุประโยค where the government works where the government works อนุประโยคนี้นะครับไม่ได้แปลว่ารัฐบาลทำงานที่ไหนนะครับ แต่นะครับมันแปลว่าที่ที่รัฐบาลทำงาน ซึ่งประโยคหลักนะครับกับประโยครองเรามารวมกันนะครับ จะกลายเป็น Bangkok where the government works has a lot of traffic. Bangkok where the government works has a lot of traffic. ซึ่งแปลว่ากรุงเทพที่ที่รัฐบาลทำงานมีรถติดเยอะมากครับ โอเค ทีนี้นะครับมาดูคำว่า why นะครับผม ส่วนใหญ่คำว่า why นะครับจะใช้ขยายนะครับสิ่งที่เป็นเหตุผลนะครับ เหตุผลในภาษาอังกฤษนะครับจะเรียกว่า reason reason โอเค มาดูประโยคนะครับผม I know the reason. I know the reason อันนี้เป็นประโยคหลักนะครับ แปลว่านะครับฉันรู้สาเหตุนะครับ แต่นะครับสาเหตุสิ่งนี้นะครับเราก็อาจจะไม่รู้ว่าสาเหตุเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถใช้ why เนี่ยมาขยายคำว่า reason ซึ่งคือเหตุผลนั่นเองครับ เราจะใช้ why they bought the submarine, why they bought the submarine ซึ่งแปลว่าสาเหตุที่พวกเขาซื้อเรือดำน้ำครับ ดังนั้นครับเรามีประโยคหลักนะครับ แล้วก็ประโยครองเรามารวมกันกลายเป็น I know the reason why they bought the submarine. I know the reason why they bought the submarine. ซึ่งแปลว่านะครับผมฉันรู้ถึงสาเหตุที่พวกเขาซื้อเรือดำน้ำครับผม โอเค และนั่นนะครับก็คือ relative adverbs ต่างๆนะครับ พร้อมกับวิธีการใช้นะครับ Thank you so much for watching. อย่าลืมกด like กด share, and I will see you guys in the next video. Peace.